เอาเนี่ยก็คือเปเลเซ่เลย เปเลเซ่ เบิ่งนะม่อนเลย เอออีทอง อย่าเพิ่มหลาย ตื่นมาและอยากโลด เฮ็ดหยังก็บ่ทันสู้นี่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แดดแต่เด็กเนาะพี่น้อง แดดแต่เช้าค่ะ ลุกแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยลุกมาแล้วก็ ไปเข้าห้องน้ำกวาดเดิน เก็บกวาดทุกมื้อพี่น้องเอ้ยเดินก็ได้ใบไม้ใบตอก บ่อนได้หกได้เหือ วันนี้ จะมาอัปเดตรีวิวอะไร มื้อนี้สร้างคือสิมาท่านผู้ชม ฮอด วันนี้สร้างคือสิมา ตกตารางมาค่ะไปซะ สองติ๊บหนึ่งเพื่อสร้างพี่น้องจ๋า หนึ่งเพื่อนายสร้างนะ หามเตียงมากับพอดีแทกจนเจ็บแอว ตื่นมาว่าเจ็บแอวมื้อนี้คือสิแล้วบันไดกับพี่น้อง กันเข้ามาได้ แล้วก็คือสิได้ออกสาบแพงนอกเนาะ สบายดียามเช้าๆเด้อทุกคน ตื่นดึกลุกมากะ เฮ็ดเวียกต้มน้ำอุ่นกินพี่น้อง ยังแต่แพงเดียวยังแต่หนาเดียวทางในเนาะ ทางนอกกะ ยังถั่วเฮือน สาบแล้วใส่บาน หน้าต่างบานประตูแล้วก็จบพิธีหับเงินได้นี่พี่น้องเอ้ย เตรียมได้เฮาก็ได้ เตรียมจิตเตรียมใจ น้อมรับจับเอาสร้างสิมอบเพื่อนให้แล้วก็เฮาก็ มอบเงินให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นเพิ่นเป็นห่วง เม่นบอกเม่นสอนบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเม่นบอกเม่นสอนเม่นตักเม่นเตือนบ่ว่ากัน แต่ว่าถ้าแรงหลายเฮาก็ ขอโทษนำเด้อ บันไดมันตรงกับประตูพี่น้อง เพิ่นก็แม่นอยู่หั่นแหละ แต่บ่ได้ตรงทางเข้าพี่น้องจะมาเฮาเสลียงมานี่เห็นบ่ บ่ได้ตรงกับทางเข้าบ้าน ประตูบ้าน รั้วบ้าน แต่ว่าทางนั้นมันสิเสลียงเห็นบ่เฮาเอาสลบลงใต้ประตูทางนั้นนะพี่น้องเฮาบอกหลายเทื่อแล้ว เฮาก็รีวิวหลายเทื่อเลยเด้ เห็นไหมเฮือนบ่าวบอยน่ะ จนได้ย้าย มันคนละหม่องคนละที่พี่น้อง มันคนละหลังเฮาบ่อยากให้เปรียบเทียบกันเนาะเว้าเอาสิ่งดีๆสาเข้ามาเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆ เงินคำหลั่งไหลมาเทมา คนก็ขอแค่อยู่ดีมีแฮงอะไรพี่น้องคันอยู่ดีมีแฮงน่ะเงินคำมัน มันบ่ไปไสดอกเนาะพี่น้อง อยู่ในปากเฮานี่แหละ แล้วก็อยู่ใน ตัวของเฮาเนาะพี่น้อง แล้วก็อยู่ในกฎกฎแห่งกรรม ไผมันพี่น้องเอ้ย นั่นแหละเฮาก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่น แนะนำ คำสอนบอกสอนบอกเตือนตักเตือน เฮาก็บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าเออเพิ่นบอกเพิ่นสอนสิลุกมาด่าเพิ่น อย่ามาบอกมาด่า ฉันนะ ฉันรู้อะไรควรไม่ควรเฮาก็บ่ได้ว่าพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาบอกมาสอนน่ะดีแล้ว ที่มีคนมาเป็นห่วงมาบอกมาสอน มาเห็นเฮาอยู่ในสายตา เห็นเฮามีค่าเนาะพี่น้องก็ดีใจสุดๆแล้ว <laughs> เบิ่งสภาพเสือรถพี่น้องไก่เห็ด กับลมเห็ดหมุนออบหยอบ เซอะเซอะเซอะ เพื่อแจ้งมาก็แล้วเวียกพี่น้องเอ้ย หดต้นไม้คันบ่ได้หดเช้าก็หดแลงเนาะแลงวานนี่พอดีแท็กหด สถานที่กับพี่น้องหั้นแหละถ้าแล้วคักๆจั่งสิให้พอดีแท็กโฮมใส่กันเป็นหม้องเดียวกันเนาะพี่น้อง บ่ให้มีหลายกองเนาะ ตื่นมาก็กวาดพี่น้อง บ่ให้มีใบไม้ แต่บางมื้อก็กวาดบ่ทันพี่น้องเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานไป แต่ว่ากับข้าวยังบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้พี่น้องจ๋า ยังบ่มีสิเฮ็ดหยังเห็นแต่ไข่ เห็นแต่ไข่ในแตะ ซั่นแหละพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมารีวิว เรื่องบันไดเนาะพี่น้องเนาะ กับประตู บันไดตรงกับประตูใหญ่ แล้วก็ด้านหลังน่ะบ่ตรงเด้อพี่น้องเฮาสิเว้าอีก ส่ำนี้ <coughs> เฮาสลบออกแล้วบันไดเออประตูทางหลัง พ่อเพิ่นก็เมื่อบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นมาแล้วเมื่อแล้วเมื่อเฮือนพู้นแหละ ตายมาบีดใบไม้กูเสย พ่อมึง เมื่อเฮือนอัน บุญเฮือนศีลพู้นแหละเตรียมเขาก็สิแจกเนาะ ยามได้สิสุกเด้กล้วยเฒ่าเอ้ย สามหวีสี่หวี สิแหละพี่น้องเอ้ย เครื่องปลูกก็กำลังเขียวขึ้นถ้าเฮาหดน้ำได้ สุดเล่งพี่น้องเครื่องปลูกก็ได้อ้อมเลย อ้อมเดินเลย อืม เดี๋ยวก็ได้กินหมากนี่นะ พูนะไส้ก็ได้ สั่งมาเมื่อซืนนี่พี่น้องรถละ สามพันแปดร้อย เบิดหลายรถแล้วได้พี่น้องเอ้ยรถใหญ่นี่ก็รถที่สองคันนี้ รถน้อยนะสามสี่รถพี่น้องจ้าโอ้ย ยังบ่แล้วอยู่ หวังว่าคงสิแล้วนะกองนี้นะ ต้นมะฮุ่งก็งามๆท่านผู้ชม แล้วก็อีกสองต้นอยู่หนทาง แล้วก็อยู่พุ่นต้นหนึ่งพู้นพี่น้อง พุ่น แล้วก็อยู่นี่ต้นหนึ่ง บ่เป็นหมากจักเถื่อ อืม แต่เด้หดน้ำนะ โอ้ต้นพร้าวกะ ต้นพร้าวก็สิบกว่าต้นพี่น้องถ้านับโฮมกันเนาะมันอยู่คนละแจมันก็เลยเห็นบ่หลาย ก็ต้นสิประมาณเดียวกันนี่แหละลุดลุดลงแล้วก็ ใหญ่กว่าผู้ทางผู้ก็สามสี่ต้นพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้มัน ต้นมะม่วงตัวนี้จักสิเป็นมะม่วงหยังท่านผู้ชม สมาต้นใหญ่แท้พวงใบเพิ่น ได้กินน้ำแตกขึ้น ใบอ่อน มักซิดากะลายได้พี่น้องเป็นลาย หดน้ำเพิ่นพู เป็นลายแต่ว่า สิบ่ใหญ่รอบนี้พี่น้อง เป็นลายอยู่เด้พู พู พู พูอยู่ลมพูก็มีพูพี่น้อง ก็สิแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะ แล้วก็สาบแล้วก็เหลือแต่ไม้สร้างรางอยู่ก็สิได้เก็บแล้วบัดนี้ สร้างเก็บลงซอยกันแล้วก็กองซอยกันได้ค่ะบ่ให้สะนะสิบอกสร้างว่าอย่าสะเด้อเก็บกองซอยเฮาแหน่ ลางเทื่อน่ะมีอันไม้นะพี่น้องจนปวดแขนตื่นมานะ มันไม้ใหญ่เด้คือเมื่อวานนี่ก็ เอาในหน้าบ้านน่ะออกพี่น้องสองลักก็หามกับผัว ผู้หามไปไหวผู้ ทางหน้าเอาออกเบิดแล้วเหลือแต่ข้างสองข้าง กับข้างหลังข้างหนึ่งท่านผู้ชม ภูมิใจดีใจแหละพี่น้องเอ้ยสุดๆในชีวิตบ่คิดว่าสิมีมื้อนี้บ่คิดว่าสิได้เพิ่นขึ้นมาพี่น้องจ้า เคยคิดเคยฝันเนาะ แต่บ่คิดว่าสิสิได้แบบ ไวกะทันหันพี่น้องจ้า เฮาก็ว่าสิได้อยู่เถียงนาเป็นปีสองปีพู้นใดพี่น้องเอ้ย อยู่ก็ลำบากแน่พี่น้องเอ้ย อ้า หนัง ลำบากหยัง ยามฝนมาลมมาน่ะบ่ได้พากันนอนดอก สิพากันนั่งกอดเข่าพี่น้อง เพราะว่าหว่างช่วงหว่างลมหม้องใดนี่เด้ ผ้าตั้งก็เปิด มุ้งก็เปิดพี่น้องเอ้ย ลมทะฝนทั่งเข้ามา ลมทั่งฝนเข้ามาเปียกเบิดที่นอนก็ได้หุบ มีเรือนก็คือบ่มีเรือนแหละพี่น้อง เรือนก็ปลวกกินแล้วก็แคบ เนี่ยเพิ่นสิว่าคือมาหมุนมาซนอยู่บ่มีเรือนอยู่บ่ คืออยากมาเฮ็ดใหม่ ก็หลายๆคนก็เว้ามาอยู่เนาะพี่น้องแบบนี้ ทั้ง เอฟ ซี และก็คนเราเองเนาะ เราบ่อยากเข้าไปอยู่แหล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่เป็นตาอยู่เนาะ อีกอย่างก็ลงคลิปก็บ่ได้สัญญาณก็บ่มี อยู่ไสแล้วก็อยู่ไปว่ะ พอมีแล้วก็สร้างพี่น้องเอ้ยคนเรานะ อยากสร้างอนาคตให้ดีขึ้นชีวิตประจำวันให้ดีขึ้นบ่อยากอยู่จุดเก่าเนาะพี่น้อง <sighs> สบายดีทุกคน แดดแห้งพี่น้องมื้อสองมื้อโลดหนาพู้ เลือดอันนี้กับกะพี่น้องเอ้ย ซักผ้าเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยจนดึก เพราะว่าแช่ไว้แล้วมันมีคนตายแช่ไว้ว่าสิซัก มีคนตายแล้วก็ซักบ่ได้ แช่ไว้จนกระทั่งเอาลงจนหวังแลงซักจนซักเมื่อคืนนี่พี่น้องจ้าแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาว่า ถ้ามีคนเสียชีวิตเฮ็ดเรือนบ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย หรือว่า เป็นนำคนเนี่ยก็ปานนี้บางคนก็เฮ็ดก็ได้ได้พี่น้องได้ แต่ว่า มันมันส่วนน้อยพี่น้องที่สิเฮ็ดเนาะถ้ามีคนเสียชีวิต ที่สิเฮ็ดมี ส่วนน้อย แต่ว่าดำไร่ดำนาน่ะบ่ได้หยุดแหละพี่น้องเอ้ย ดำได้ เกี่ยวได้ แต่ว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน บ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนได้อยู่ดอก แต่ว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนี่หยุดพี่น้องจ๋าถ้ามีคนเสียชีวิตเนาะ ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังคือหยุด มันเป็นอันบ่ดีกับหั้นแหละพี่น้องไปช่วยเวียกช่วยงานเนาะ เพราะว่าที่เพิ่นที่โตพี่น้องเอ้ย เรื่องของมื้อนี้นะเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ว่าไวหรือช้าเท่านั้นเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้อง <laughs> เสียงท้องข่อยฮ้องโจกๆ คันบ่มีหยังกินบาดนี้โอ้ สิกินหยังดีล่ะบาดนี้ เมื่อคืนน่ะก็หุงข้าวทอดไข่สู่ลูกกินพี่น้องกับบอดี้แท็ก บ่ได้นึ่งข้าวพี่น้องจ้า กินง่ายๆกินสบายพี่น้องเอ้ย หุงข้าว สวยทอดไข่พริกน้ำปลาหั่นแหละ อันนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาเว้าเรื่องบันไดเนาะพี่น้องเนาะก็สิเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วงแล้วก็เข้ามาแนะนำ เพิ่นก็ว่าก็แค่แนะนำเพิ่นว่า ก็แม่นอยู่แนะนำแต่ว่าเพิ่นแบบ เพิ่นเป็นห่วงหั้นแหละแต่เพิ่นเปรียบเทียบว่าเออเรือนผู้นั้นผู้นี้หั้นนะพี่น้อง เห็นไหมได้ย้ายหลายๆคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นแต่ผู้เดียว เราก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นย้านเป็นคือกันหั้นนะ มันบ่คือพี่น้องมันบ่คือและก็สิบ่คือพี่น้องและสิบ่เป็น อยู่ดีมีแรงอยู่ในปากเรานี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆที่เพิ่นเป็นห่วง <coughs> เห็นไหมบ้านบ่าวบอยจนได้ย้าย มันคนละบ่อนคนละที่กันพี่น้องแล้วก็คนละหลัง เราบ่อยากให้เทียบใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจมันผ่านไปแล้วนะ บาดนี้ทุกคนลูกหลานก็อยู่ดีมีแรงเบิดแล้วพี่น้องบ่มีหยังแล้วบาดนี้มันผ่านไปแล้วตัวน่ะเราบ่อยากให้เว้าคืนมาพี่น้อง บ่อยากให้ <coughs> บ่อยากให้เว้าคืนมาแนวบ่ดีนะ ลูกหลานน้องนุ่งก็หั้งมีเป็นดีอยู่ดีมีแรงเบิดซุคนแหละพี่น้องเอ้ยบาดนี้นะบ่มีหยังเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็บ่อยากกลับไปพ้อมันอีกพี่น้องเอ้ย แนวบ่ดีนะมันผ่านมาแล้วพี่น้อง พ่อแม่ก็เสียตายเบิดแล้วเอื้อยน้องกับพี่น้องเหลือแต่ลูกแต่หลานเอื้อยน้องนุ่งนี่แหละ เบิ่งแยงฮักแพงกันไป พ่อแม่ผู้ใหญ่ผู้สูงไปเบิดแล้วขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเบิดแล้ว เว้าหลายหลายๆพี่น้อง ลาแล้วเด้อจ้า สบายดีพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง